ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราควรทำดีไหมครับ เขามีอะไรที่ไม่ได้บอกเราหรือเปล่า ก่อนอื่นเราต้องมาดูประวัติของธุรกิจเครือข่ายกันก่อนนะครับ มันเนี่ยพัฒนามาจากการขายตรงชั้นเดียว หรือระบบเซลส์แมนนั่นเองครับ ระบบนี้จะมีการแบ่งหน้าที่ชัดเจนครับ ก็คือพนักงานเนี่ยมีหน้าที่ขายของ และบริษัทเนี่ยมีหน้าที่หาคนขายของเพิ่มครับผม ต่อมาได้มีโมเดลแบบแฟรนไชส์ซึ่งจะไม่อธิบายก็แล้วกันครับ และพัฒนาต่อยอดมาเป็นธุรกิจเครือข่ายครับผม หรือเราเรียกว่า multi level marketing ครับผม โมเดลเนี่ยในระบบจะทำได้ทั้งการหาคนขายเพิ่มหรือว่าขายของเองครับผม แต่เท่าที่เห็นส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นหาคนเพิ่มหรือว่าหา downline มากกว่าครับผม เพราะว่ามีการโฆษณาไว้ว่ามันจะเป็นเสมือนกับเราเป็นเจ้าของกิจการแล้วมี passive income ครับผม แต่เราควรจะระวังตรงจุดนี้นิดนึง เพราะว่าธุรกิจเครือข่ายไหนที่สนใจแต่หาคนเพิ่มมากกว่าขายสินค้าเนี่ย มันจะกลายเป็นแชร์ลูกโซ่ครับ เพราะรายได้ที่เลี้ยงระบบเนี่ยมันไม่ได้มาจากการขายสินค้าครับ แต่ว่าอาจจะเป็นมาจากค่าอื่นๆ เช่น ค่าแรกเข้าอะไรแบบนี้ครับ ส่วนเรื่อง passive income เนี่ยเราจะมาอธิบายกันก่อนครับ เพราะคำเนี่ยใช้กันแพร่หลายในธุรกิจเครือข่ายเหลือเกิน ความจริงก็คือหลาย ๆ อาชีพเนี่ยก็สามารถเป็น passive income ได้ครับผม เช่น ลุงขายข้าวมันไก่สับไก่เอง พอเริ่มขายดีเริ่มจ้างลูกน้องได้ ต่อมาขยายสาขา มีผู้จัดการแต่ละสาขา แล้วก็มีผู้บริหารบริหารแทนให้ แบบนี้เราก็จะถือได้ว่าลุงเนี่ยมี passive income ครับผม แต่น้อยรายที่จะทำได้แบบนั้น แล้วเราก็คงไม่เรียกอาชีพขายข้าวมันไก่ว่าเป็น passive income ถูกไหม เช่นเดียวกันครับ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย คนทำมี passive income หลักแสนหลักล้านเนี่ย มันก็มีน้อยเช่นเดียวกับอาชีพอื่นๆแหละครับ เพียงแต่ว่าคนที่มีรายได้สูงในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขามีแรงจูงใจให้แสดงตัวออกมามากกว่าครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าอาชีพธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่อะไรครับ มันวางระบบเป็นแผนมาอย่างดีด้วยซ้ำแต่ว่ามันก็เหมือนกับอาชีพอื่นๆแหละครับที่โอกาสสำเร็จเนี่ยมันก็น้อยเหมือนกันครับผม ในทางกลับกันผมมองว่าอาชีพธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้อง active สุดๆครับเพื่อที่จะหาคนเพิ่มหรือว่าเพื่อที่จะขายสินค้า โดยมีเงินเป็นแรงจูงใจครับผมบางธุรกิจเนี่ยบอกว่าไม่ต้องขายสินค้าครับเพียงแค่เราใช้สินค้าเองในชีวิตประจำวันและแนะนำให้คนใกล้ตัวรู้จักมาใช้เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ครับแต่ก็คงแค่เป็นรายได้เสริมเท่านั้นนะครับเพราะว่าคนใกล้ตัวเนี่ยเรามีจำกัด ถ้าเกิดเราต้องการรายได้จากธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นหลักครับเราก็ต้องขายของครับหรือว่าเราก็ต้องหาคนมาต่อเราแล้วก็คอยดูแลให้คำปรึกษาเขาครับซึ่งสินค้าปกติเนี่ยมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียต่างกันออกไป แต่ถ้าเกิดเราจะทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จนะครับ เวลาเราจะขายสินค้าหรือว่าแนะนำสินค้าให้คนใกล้ตัวเนี่ย เราจะต้องมองแต่ด้านดีของตัวธุรกิจและตัวสินค้าเท่านั้น แล้วเขาทำยังไงให้คนในระบบเนี่ยมองแต่ด้านดีอะครับเขาก็จะมีศูนย์รวมที่ทุกคนต้องไปในแต่ละสายงาน อาจจะอาทิตย์ละครั้ง ผมจะเรียกศูนย์นี้ว่า center ก็แล้วกันนะครับผม จุดประสงค์ที่เราต้องเข้าไปบ่อยๆเนี่ยก็เพื่อให้กำลังใจและติดตามผลงานครับผม แต่ที่สำคัญคือเขาต้องการกำหนด vision ของแต่ละคนเนี่ยให้ไปในทางเดียวกันครับ จึงไม่แปลกที่คนนอกจะมองเห็นคนในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยพูดและคิดคล้ายๆกันครับผม และที่ต้องไปเป็นประจำเนี่ยเพราะว่าคนในเครือข่ายเนี่ยอาจจะไปเจอคำถามจากคนนอกมาทำให้เราเริ่มคิดและเริ่มมองอีกด้านของตัวธุรกิจนี้ครับผม หากปล่อยไว้นานเนี่ยความคิดนี้อาจจะลุกลามและทำให้เลิกทำได้ครับ แต่ถ้าเกิดนำคำถามนี้ไปถามคนใน center เขาก็จะมีคำตอบที่ทำให้ความคิดนั้นเนี่ยตายไปและไม่ต่อยอดเป็นคำถามอื่นๆครับ เพราะว่าถ้าเกิดใครเนี่ยหลุดกรอบ vision ของ center ที่เขากำหนดไว้เนี่ยการเอากลับมาเข้าที่เข้าทางเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องยากครับผม และเมื่อทุกคนเนี่ยมี vision ในทางเดียวกันแล้วคำตอบก็จะมี pattern ของมันครับผม เช่นผมสงสัยว่า เอ ผมสงสัยว่าถ้าเกิดเราแนะนำสิ่งดีๆ แนะนำสินค้าเนี่ยให้คนใกล้ตัว แต่เรากลับพูดถึงแต่ข้อดี และเรายังมีเงินเป็นแรงจูงใจให้แนะนำสินค้านี้ด้วย มันจะเป็นการแนะนำอย่างจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอครับ มันไม่เห็นต่างจากเซลล์ตรงไหนเลย คนในนั้นเนี่ยก็คงจะตอบประมาณว่า เราเองก็ใช้สินค้านี้อยู่ก็เห็นว่ามันดีไม่ใช่เหรอ การแนะนำคนอื่นด้วยเจตนาที่ดีเนี่ยมันก็ไม่น่าใช่เรื่องผิดนะ ส่วนคนอื่นที่ไม่เข้าใจและไม่ซื้อเนี่ยสักวันเขาคงเห็นว่าเราหวังดีจริงๆ คนที่สงสัยพอได้ยินคำตอบเนี่ยก็อาจจะทำให้คำถามอื่นเนี่ยหมดไปและทำให้ vision ของเราเนี่ยกลับเข้าที่อีกครั้งครับ แล้วใครที่เหมาะกับการทำธุรกิจนี้ล่ะครับ ผมจะแยกเป็นสามข้อก็เลยกัน ข้อหนึ่งก็คือคนที่ไม่ต้องการลงทุนด้วยตัวเงินมาก แต่ต้องการลงแรงและเวลามากแทนด้วยการชักชวนคนอื่นๆครับผม สอง ก็คือคนที่ชอบโน้มน้าวผู้คนหรือว่าชอบงานขายครับผม สาม คนที่ต้องการให้คนอื่นเนี่ยวางแผนชีวิตให้ เพราะว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันจะมีแบบแผนที่ทุกคนควรจะเดินไปในทางเดียวกันครับ แต่ธุรกิจนี้ก็ยังมีความเสี่ยงในการทำธุรกิจหลายข้อนะครับ เช่น หนึ่ง ความเสี่ยงในการเสียเพื่อนครับ เพราะผมยังไม่เคยเห็นกลยุทธ์ของบริษัทไหนที่ชวนเพื่อนแบบว่า เฮ้ย สนใจทำธุรกิจเครือข่ายกับเราไหม ยังไม่มีครับผม แปลว่าเราต้องพูดอ้อมๆ ทั้งที่รู้ว่าพูดตรงๆเนี่ยมันเข้าใจง่ายกว่า เราไม่ได้จริงใจกับเพื่อนตั้งแต่แรกครับ ทำให้เพื่อนบางคนเนี่ยเขาไม่อยากยุ่งด้วยครับ แต่ว่าเราก็อาจจะได้เพื่อนทางธุรกิจในเครือข่ายเนี่ยชดเชยมาแทนครับ แต่อย่าลืมว่าเพื่อนตอนเรียนกับเพื่อนทางธุรกิจเนี่ยความสนิทใจความเชื่อใจเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับ การที่เราชวนเพื่อนทุกคนมาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเหมือนกับการแปลงเพื่อนตอนเรียนให้เป็นเพื่อนทางธุรกิจทุกคนเลยครับผม ซึ่งบางคนคิดว่าถ้าเกิดชวนเพื่อนสิบคนมีคนสนใจเก้าคน แต่รับไม่ได้กับการที่ต้องเสียเพื่อนคนหนึ่งไปที่มีมุมมองเปลี่ยนกับเราไปตลอดชีวิต ไม่ว่ารายได้เท่าไหร่ก็ไม่คุ้ม ไปทำอาชีพอื่นที่มีโอกาสสำเร็จพอๆกันดีกว่า แบบนี้ก็ไม่ควรทำอาชีพนี้ครับ ข้อสอง ความเสี่ยงที่รายได้เราเนี่ยอาจจะไม่ถึงคนที่เคยทำมาก่อนเรา เราควรดูรายได้ของบริษัทธุรกิจเครือข่ายย้อนหลังหลายๆปีก่อนครับ ดูว่ารายได้เนี่ยมันโตน้อยลงเรื่อยๆหรือเปล่า และยังไม่มีปัจจัยอะไรที่ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วใช่ไหม ถ้าใช่เนี่ยแปลว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยใกล้จะถึงจุดอิ่มตัวแล้วครับ โตได้อีกไม่มาก แล้วแต่ผมอยากให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายครับผม อย่าอคติปิดใจกับมันไม่ได้ศึกษามันครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราปิดใจไม่ได้ศึกษาข้อดีข้อเสียของธุรกิจเครือข่ายแล้วเนี่ยวันหนึ่งมีคนใกล้ตัวเราที่ทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมาเปิดใจเรา เราจะเห็นแต่ข้อดีของมัน และอาจจะไม่ได้เห็นความเสี่ยงของธุรกิจเครือข่ายนี้ได้ครับผม ถ้าเกิดบางคนเนี่ยโดนชวนไปฟังสัมมนาธุรกิจเครือข่าย แล้วฟังและแยกแยะออกครับว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดี เช่น การกำหนดเป้าหมายชีวิต อะไรเป็นการจูงใจขายของของเขา เช่นทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องกินอาหารเสริม ถ้าเกิดเราแยกแยะออกเนี่ย เราก็จะเป็นคนที่มีเหตุผลในการแยกแยะระดับหนึ่งเลยนะครับ